สิ้นพลตำรวจเอกณรงค์ มหานนท์ อดีตอธิบดีกรมตำรวจจากไปในวัย 98 ปี วันที่ 11 ตุลาคม 2567 พลตำรวจเอกณรงค์ มหานนท์ อดีตอธิบดีกรมตำรวจ เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา สิริอายุ 98 ปี ทั้งนี้ในวันนี้จะมีกำหนดการพิธีรดน้ำศพในเวลา 16.00 นาฬิกา พิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และเวลา 17.00 นาฬิกา และเวลา 18.00 นาฬิกา จะเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม และจะพิธีสวดพระอภิธรรมต่อวันที่ 14-17 ตุลาคม เวลา 18.30 นาฬิกา ก่อนมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ 20 ตุลาคม เวลา 17.00 นาฬิกา ณ วัดเทพศิรินทราวาส ศาลา 14 กรุงเทพ พลตำรวจเอกณรงค์ มหานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2469 ที่ตำบลคลองกระแชง อำเภอเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรของนายพูนและนางสว่างมหานนท์ สมรสกับคุณหญิงทิพามหานนท์ วงเล็บถึงแก่กรรม มีบุตรและธิดาคือ นายแพทย์ นิธิมหานนท์ นางสาวฝนทิพย์มหานนท์ ต่อมาท่านได้สมรสกับท่านผู้หญิงพรณี มหานนท์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมปีที่ 3 จากโรงเรียนประดิษฐ์วิทยา เมื่อปี พ.ศ. 2480 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 จากโรงเรียนประจำจังหวัดเพชรบุรี เมื่อปี พ.ศ. 2482 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอำนวยศิลป์กรุงเทพ เมื่อปี พ.ศ. 2483 โรงเรียนเตรียมนายร้อย ปี พ.ศ. 2485 โรงเรียนนายร้อยทหารบก พ.ศ. 2488 ประวัติการรับราชการ พ.ศ. 2487 นักเรียนนายร้อยกรมยุทธศึกษา ทหารบก กระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2488 เป็นรองสารวัตรสน.พญาไท มียศเป็นร้อยตำรวจตรี พ.ศ. 2499 เป็นสวนสน.บางซื่อ มียศเป็นพันตำรวจตรี พ.ศ. 2501 เป็นผู้กำกับการนครบาล 3 มียศเป็นพันตำรวจโท พ.ศ. 2507 เป็นรองผู้บังคับบัญชาการน.จุดพระนครเหนือ มียศเป็นพันตำรวจเอก พ.ศ. 2510 เป็นผู้บังคับบัญชาการน.จุดพระนครเหนือ มียศเป็นพันตำรวจเอกพิเศษ พ.ศ. 2511 เลื่อนยศเป็นพลตำรวจตรี พ.ศ. 2514 เป็นรองผู้บังคับบัญชาการน.จุด พ.ศ. 2516 รักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พ.ศ. 2517 เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มียศเป็นพลตำรวจโท พ.ศ. 2519 โปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีกรมตำรวจ พ.ศ. 2519 รักษาการในตำแหน่งรองอธิบดีกรมตำรวจ พ.ศ. 2519 เป็นรองอธิบดีกรมตำรวจ พ.ศ.
2525 เป็นอธิบดีกรมตำรวจ เลื่อนยศเป็นพลตำรวจเอก ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ